สวัสดีครับ ผมชื่อนายอิงครัตน์ ประจักษ์ชัย หรือชื่อเล่นว่าเอิร์ธครับ ผมมาเรียนตอนแรกก็คือเมื่อ2ปีที่แล้ว ปี 2020 ตอนเดือนเมษาครับ ปกติ เวลาที่ใช้เพื่อที่จะคุ้นชินกับที่ญี่ปุ่น ปกติแล้วผมจะใช้เวลาอยู่กับแม่เป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นตอนที่มาครั้งแรกแล้วก็ต้องอยู่ใช้ชีวิตคนเดียวก็ปรับตัวใช้เวลาค่อนข้างอาจจะนานกว่าคนอื่นไปบ้าง ใช้เวลาสักประมาณ1เดือนก็เริ่มเข้าที่เข้าทางครับ ทุกอย่างก็ราบรื่นเพราะว่าปกติแล้วที่ญี่ปุ่นก็ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกสบายอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าชีวิตทุกวันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ก็ ครับ ใช้ชีวิตอย่างสบาย สำหรับผมแล้วเกียวโตมินไซ เป็นโรงเรียนที่ถ้ามีเรื่องที่อยากจะปรึกษาก็สามารถปรึกษากับคุณครูได้ตลอดครับ อย่างเรื่องที่จะเข้ามหาลัยนี้ก็ ตอนที่เตรียมตัวก็ ถามแล้วก็ปรึกษากับคุณครูได้ตลอดเวลาครับ ก็เหมือนเป็นโรงเรียนที่ support นักเรียนตลอดเวลา จริงๆแล้วเลือกเกียวโตเพราะว่า มหาลัยที่ผมอยากเข้ามันอยู่เกียวโตครับ ก็เลย มุ่งมาเกียวโตตั้งแต่แรกเลย ครับอาจจะให้ท่องคันจิแล้วก็เรียนไวยากรณ์แล้วก็ฝึกการอ่านการพูดการฟัง สลับกันไปครับ ทุกๆอาทิตย์ก็จะมีการสอบคันจิหรือว่าบางแล้วก็จะมีการเหมือนสอบกลางภาคอะไรเหมือนโรงเรียนปกติด้วยทั้งมีสอบการสนทนากับคุณครูอะไรอย่างนี้ด้วยครับ ตอนนี้ผมก็ทำงานพาร์ทไทม์อยู่ครับ ตอนนี้ทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่ร้านสะดวกซื้อครับที่อยู่ใกล้โรงเรียนครับ ก็เคยพูดกับแม่ไว้แล้วว่าถ้ามาเรียนที่ญี่ปุ่นก็จะช่วยแม่เรื่องเงินด้วย ก็เลยเริ่มหางานครับ แม่ก็บอกว่าถ้าจะหางานลองหาเป็นงานร้านสะดวกซื้อดีไหม เพราะน่าจะได้ พบเจอแล้วก็คุยกับคนญี่ปุ่นมากขึ้น แล้วแถวโรงเรียนก็มีร้านสะดวกซื้อค่อนข้างหลายหลายที่อยู่ แล้วก็ดันก็คือโชคดีก็เจอร้านที่กำลัง เปิดรับหาคนอยู่พอดี ก็เลยลองไปสมัครดูแล้วก็ทำงานที่นั่นครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความแบบไม่สะดวกตอนมาญี่ปุ่น ปกติแล้วผมก่อนหน้านั้นนะผมหาข้อมูลเกี่ยวกับญี่ปุ่นมาค่อนข้างเยอะแล้ว ก็เลยทำให้ตอนมาถึงญี่ปุ่นก็พอจะรู้อยู่แล้วว่าญี่ปุ่นจะเป็นประเทศอย่างนี้ ถ้าเอาเรื่องที่ตกใจ จะบอกว่าตกใจก็ไม่เชิงแต่ช่วงแรกก็ใช้ชีวิตยากก็คงเรื่องคันจิครับ เวลาเดินทางไปที่ไหน แน่นอนว่าที่นี่ที่ท้าประเทศไทยไม่มีคันจิ ดังนั้นพอไปที่ไหนก็มีแต่คันจิก็อ่านไม่ออก แล้วก็ไม่รู้จะเดินทางไง ก็รวมไปถึงการเดินทางด้วยครับ เพราะว่าไม่รู้เส้นทางอะไรเลย ก็ยากนิดนึง ถึงแม้จะมี แบบ Google แปลภาษาก็ยังใช้เวลานานอยู่ครับ ถ้าหลังจากจบเกียวโตมินไซไป ก็ตอนนี้ก็ผมก็ติดมหาลัยที่หนึ่งแล้ว ก็จะไปเรียนมหาลัยนั้นต่อครับ มหาลัยที่ชื่อว่าเกียวโตเซกะครับ เป็นสาขามังงะครับของเกียวโตเซกะ ปกติแล้วเกียวโตเซกะก็จะเด่นทางด้านศิลปะและก็มังงะ ผมก็อยากจะเรียนเกี่ยวกับด้านมังงะมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แค่ search ใน Google ก็ขึ้นเป็นที่แรกๆเลย ก็เลยมุ่งมาที่นี่สาขานี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ก็ถ้าถามถึงเหตุผลก็เหมือนที่บอกไปนะครับ ก็คือก่อนที่จะตัดสินใจมาเรียนญี่ปุ่นก็ตั้งมั่นไว้อยู่แล้วว่าอยากจะเรียนด้านมังงะด้านการวาดรูป พอ search หาใน Google ก็เจอเป็นที่แรกๆ แล้วก็ไปหาข้อมูลมาก็เป็นที่น่าเรียนดีครับ ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าอาจจะเข้ายากนิดนึง แต่ก็พยายามแล้วก็ผ่านสำเร็จครับ ก็จริงๆแล้วถ้าเป็นมหาลัยเกียวโตเซกะเนี่ยครับจะมีสอบอยู่หลายแบบอยู่ อันที่ของที่ผมผ่านนี้จะเป็นข้อสอบข้อเขียนปกติครับข้อสอบข้อเขียนปกติจะมีอยู่สองจริงๆมีอยู่สี่แบบ แต่ว่าให้เลือกสองแบบ ก็ผมเลือกที่เป็นเกี่ยวกับวาดทั้งหมดครับ เป็นวาดเหมือนเขาเรียกว่า Basic Life Drawing ก็คือเป็นวาดเหมือนภาพที่ตั้งอยู่ แล้วก็วาดสิ่งของนั้นให้เป็นของเสมือนจริง กับอีกอันหนึ่งคือวาดเหมือนถ้าภาษาญี่ปุ่นก็อิเมจิเฮียวเกนก็เป็นการมีรูปทรง random มาแล้วก็ต่อแยกเองว่าวาดต่อเองว่าจะวาดเป็นรูปอะไร ก็ผมได้อันข้างหลังก็คือมีรูปทรงมาให้ แล้วก็วาดตามจินตนาการนะครับว่าจะออกมาโดดเด่นแค่ไหน แล้วจะไปสะดุดตาผู้ตรวจข้อสอบไหม ก็นั่นแหละครับอันผมผ่านอันที่สองเลยครับ ถ้าเป็น คลาสพิเศษของโรงเรียนนะครับจะมีหลายๆคลาสใช่ไหมครับของผมก็ใช่ผมเคย ลงเรียนคลาส ศิลปะ art class ของ Kyoto Minsai ด้วยจริงๆแล้วเซนเซของ art class เขาจะถามก่อนว่า เราอยากจะทำอะไร มาเรียนศิลปะอยากจะมุ่งไปด้านไหน ตอนแรกผมก็บอกว่าอยากจะเข้ามหาลัยเขาก็บอกว่างั้นการวาด Basic Life Drawing หรือวาดภาพเสมือนจริงเนี่ยก็จำเป็น ก็เลยเขาก็เลยฝึกด้านนี้ไปเลย ถ้าคนอื่นที่ก็คือเราอยากทำด้านไหนบอกเซนเซไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะ สอนอย่างเต็มที่ในด้านนั้น ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมไม่เคยลงคลาสอะไรที่เกี่ยวกับศิลปะปกติจะฝึกด้วยตัวเองมาตลอด ดังนั้นอะไรที่อย่างวาดภาพเสมือนจริงก็ไม่เคยฝึกแบบจริงจังมาก่อน ก็เซนเซเขาก็ช่วยฝึกให้ ก็ทำให้เปอร์เซ็นต์การเข้ามหาลัยผมก็สูงขึ้นด้วย ครับ สำหรับทุกคนที่อยากจะมาเรียนด้านศิลปะหรือมังงะนะครับ ก็ อาจจะมีใครหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้เห็นด้วยในการมาทางนี้ เพราะเขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่า เรียนเกี่ยวกับวาดการ์ตูนแล้วจะไปยังไงต่ออย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมก็มีบ้างเหมือนกัน แต่ก็อยากจะให้ลองเชื่อมั่น ที่จะไปทางที่ตัวเองต้องการไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ อาจจะมีแผนสำรองอะไรไว้บ้าง เพราะว่า ก็ยอมรับแหละครับว่าไม่ว่าอาชีพไหนก็อาจจะไม่แน่นอน ก็ ลองคุยกับพ่อแม่ดู หรือคุยกับคนที่ตัวเองรู้จักลองวางแผนชีวิตไป ต่อจากนี้ด้วยตัวเองไปเรื่อยๆครับ